มีศาสนาไปทำไม มีคุกมีตารางไปทำไมวุ่นวายเปล่า แต่เพราะมันมีเรื่อง ความชั่วร้ายมากเพราะความโลภเลยมันต้องมีศาสนามีทุกอย่างทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นมาเพราะไอ้ความโลภตัวเดียวเลยนะ จริงๆไม่เชื่อท่านลองดูดิ ถ้าตัวเราไม่รักตัวเราเองแต่แล้วหมดความรักตัวเราเองแต่แล้ว เราจะต้องเดือดร้อนอะไรไม่มีเรื่องเดือดร้อนเลยแต่เพราะเรารักตัวเองและรักไปเรื่อยๆรักสิ่งอื่นๆไปเรื่อยเลยเรื่องเดือดร้อนเยอะเลยแค่ ต้องคอย <coughs> ปกป้องรักษาสิ่งที่เรารักก็ น่าเศร้าอยู่แล้วนะเพราะมันปกครองไม่ได้ปกป้องไม่ได้ คำว่ากิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลายอันสิเนหาร้อยลัดแล้วเขาเรียกว่าอภิชฌานะ กิเลสที่ร้อยลัดกาย อภิชฌา เขาเรียกคันธะนะคันธะมี4อย่างก็มี โลภะนั่นแหละเป็นไปในอารมณ์ทั้งหลายมีประการต่างๆอารมณ์มี6ไอ้สิเนหานี่ก็ไปติดในอารมณ์ ทั้ง6เป็นลักษณะร้อยลัดแล้วก็คือสืบต่อไปคือเกิดขึ้นบ่อยๆไม่ยอมยุตินะ เกิดอยู่นั่นแหละดุจดอกไม้ทั้งหลายที่เขาร้อยไว้ด้วยได้ ไม่เชื่อท่านลองไปรักใครดูดิ ก็จะเห็นว่ามันเกิดอยู่บ่อยๆนะ รักแล้วรักอีกรักไปเรื่อยๆเอากลับมาที่ตนเนี่ยก็รักตนเนี่ย ก็รักมาจนตลอดวัฏสงสารแล้วมันหยุดรักที่ไหนล่ะ ต้องมีสิ่งที่พิเศษ คือคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละจะหยุดรักได้ คำว่าเกิดขึ้นทางใจมีอยู่เป็นอันมากก็หมายถึงไอ้โลภะหรือ อภิชฌาทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นในอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ชื่อว่าเป็นเครื่องสำเร็จได้ด้วยใจเพราะเป็นสภาพที่เกิดขึ้นทางใจ ตาเนี่ยปกติ เป็นประสาทตาเฉยๆเป็น สีลักษณะใสๆอ่ะมันไม่มีกิเลสหรอก แต่เพราะ เกิดจากขุวิญญาณตรงประสาทตาไปเห็นรูปอะไรเอาละคราวนี้กิเลส เกิดขึ้นในไอ้จักขุวิญญาณนั่นแหละเยอะแยะไปหมดนะ สิเนหาเป็นเครื่องสำเร็จด้วยใจ ต้องมีใจไปหาอารมณ์ก่อนแล้วก็ไอ้ราคะนี่โลภะนี่ก็ตามไปด้วย เป็นสภาพที่เกิดขึ้นทางใจดุจวัตถุทั้งหลายมีเครื่องประดับเป็นต้นอันเกิดแล้วจากรัตนะทั้งหลายมีทองเป็นต้น ชื่อว่าสำเร็จด้วยรัตนะทั้งหลายมีทองเป็นต้นนอนเนื่องอยู่ในอารมณ์เหล่านั้น ก็เปรียบเทียบให้เหมือนกับ เราจะ <coughs> ทำของมีค่าที่ชาวโลกเขานิยมนะ เอามงกุฎแล้วกันมงกุฎหรือว่า สร้อย พิเศษ มีเพชรพลอยประดับ อันนี้ ไอ้โลภะมันจะไปเกิด ซื่อบื้อมันอยู่คนเดียวไม่ได้มันก็ต้องมาเกิดกับใจ แล้วใจจะเกิดซื่อบื้ออยู่ไม่ได้ก็ต้องไปมีอารมณ์อีก เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่า นอนเนื่องอยู่ในอารมณ์ทั้ง6เนี่ย โลภะอภิชฌา คำว่ามักทำให้บุคคลเดือดร้อนยิ่งนักหมายความกิเลสอย่างนั้นถ้านอนเนื่องอยู่แล้วเป็นอันมาก คือมีกำลังรู้ชัดอยู่ ก็รู้อารมณ์นะมักทำบุคคลให้เดือดร้อนคือให้ลำบากโดยยิ่ง ในการที่กิเลสเหล่านั้นมักทำให้บุคคลเดือดร้อนอย่างยิ่งก็พึงนำคาถาว่าย่อมถูกเบียดเบียนเหมือนถูกยิงด้วยลูกศรเป็นต้น หรือในพระสูตรทั้งหลายมีความ ว่าคหบดีความเศร้าโศกความร่ำไรความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นทั้งหลายล้วนเกิดแต่ความรัก ล้วนมีความรักเป็นแดนเกิดทั้งนั้นอันนี้ก็ อยู่ในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสความโศกย่อมเกิดแต่สิ่งที่รัก ความโศกย่อมเกิดแต่ความรักดังนี้เป็นต้นนะ ก็มี คาถากล่าวไว้นะ มากมาย ว่า ความโศกเกิดแต่สิ่งที่รักภัยเกิดแต่สิ่งที่รักเนี่ย ผู้พ้นแล้วจากความรัก ก็ไม่มีความเศร้าโศกภัยจะมีแต่ที่ไหนเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไอ้ความรักนี่มันไม่ได้ให้อะไรนะ ให้แต่ความเศร้าโศกร่ำไรทุกกายทุกใจความคับแค้นใจทั้งหลายแต่เรา เวลารักเราไม่รู้อะมาฟังนี่พอจะ รู้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไปเห็นสิ่ง ที่น่ารักเราก็รักแหละไม่รู้หรอกว่าคุณได้ ภัยทุกข์เศร้าโศกเสียใจทั้งสิ้น ตัณหาให้น้ำตามากกว่าน้ำใจ ให้เสียงร่ำไห้มากกว่าเสียงหัวเราะให้การทะเลาะวิวาทมากกว่า ให้สามัคคีธรรม เป็นจริงนะ อีกอย่างหนึ่งหัวใจของสุมังคละโพธิสัตว์ แตกแล้วเพราะความโศกอันมีกำลังเพราะให้ลูกทั้งหลายเป็นทาน พระพุทธเจ้าองค์ก่อนนะชื่อสุมังคละ เสียใจมากนะ โทมนัสเป็นอันมากก็ได้เกิดขึ้นแล้วแก่พระเวสสันดรโพธิสัตว์ ขณะพระเวสสันดรเป็นบารมีมาจนชาติเกือบจะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังต้องเศร้าโศกเสียใจ นี่ฮะเห็นตันกันหาชาลีโดนเฆี่ยนตีนะ ความรักย่อมทำให้พระมหาสัตว์ผู้เป็นบารมีแล้วเดือดร้อนได้โดยประการฉะนี้เพราะโทษนั้นมีอยู่ในความสิเนหา ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ชอบใจแม้ซึ่งความสิเนหา ไอ้ความรักเนี่ยทำให้เราต้องร้องไห้ร้องไห้มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เพราะความพลัดพรากจากของรัก นะสิ่งที่เรารักที่จะเป็นของเราไม่มี มันเป็นแต่ของที่ต้องพลัดพรากแท้ๆแต่ไม่รู้ก็จึงรักนะรักมากซะด้วย เวลาที่ อยู่ด้วยกันยิ่งรักมาก นะแต่เวลาพลัดพรากจากกันไป ความรักทำไม กลายเป็นความเศร้าโศกเสียใจไปได้ คนละสภาวะเลยนะตอนรักมันดีใจ แต่พอพัดพรากไปมันเสียใจมีโทสะ ตามหลังนะโทมนัสนำหน้า เอาก็ต้องรักไปสิ มันรักไม่ได้เพราะมันหายไปแล้วเอาแล้วเราไปรักสิ่งที่ต้องหายไปวิบัติไป มันจะไม่ได้น้ำตาได้ยังไงนะ นี่เป็นสัจธรรมนะ ตัณหา เป็นสมุทัยคือ นำทุกข์มีเกิดแก่ตายเศร้าโศกเสียใจมาให้ ท้าวสักกะเทวราชได้ทรง สดับคำตอบปัญหาแล้วจึงตรัสว่าท่านกันหะบัณฑิตปัญหานี้ท่านกล่าวดี เปรียบดังพุทธลีลาเหมือนพุทธเจ้าแสดงข้าพเจ้ายินดีเหลือเกิน ฉะนั้นขอท่านจงรับพรอย่างอื่นอีกนะโอ้ย ยิ่งตอบยิ่ง <coughs> ปลื้มใจเพราะนั้นก็ต้องให้พรบูชาตอบแทนและ เลยกล่าวว่าท่านพราหมณ์คำนั้นท่านกล่าวดีแล้ว เป็นสุภาษิตอันสมควรข้าพเจ้าจะให้พรท่านตามแต่ใจท่านปรารถนาพูดยากนะคำสุภาษิต วันๆหนึ่งท่านลองเปิดวิทยุฟังดูดิมันมีแต่คำยุยงส่อเสียดนะ คำโกหกคำเพ้อเจ้อ คำหยาบคายคำ ที่หลอกลวงให้เราเกิดแต่โลภโกรธหลงริษยาตนี ความเห็นผิดวิปลาสทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าสถานีไหนหรือไม่ว่าใครเนี่ยท่านไปเจอมันพูดมันพูดคำสุภาษิตที่ไหนมันพูดแต่คำทุภาษิต นะ ซึ่ง เราก็ไปชื่นชมยินดี เจอหน้ากันก็โอ้ ขอให้มีอายุยืน ขอให้มีโภคสมบัติขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเจ้าคนนายคน โอ้ย <coughs> จริงๆแล้วมันกำลังแก่เจ็บตายกำลังจะไปโลกหน้าจะไปนรกอยู่ยังไม่รู้ตัวอีกไปยิ้ม คำโกหกของคนอื่นได้ยังไง แต่เอาละท้าวสักกะให้พรแล้วพระโพธิสัตว์ ไม่ใช่คนโง่ก็เลยบอกว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าภูตทั้งปวงถ้าจะโปรดประทานพรแก่อาตมาภาพ ขออาพาธนะโรคทั้งหลายอันเป็นของร้ายแรงซึ่งจะทำอันตรายแก่ ตะปะกรรมแก่ตบะได้อย่าพึงเกิดขึ้นแก่อาตมาภาพผู้อยู่ในป่าซึ่งอยู่แต่ผู้เดียวเป็นนิจเถิดนะ อย่าให้โรคมาทำอันตรายตบะรักตบะ ยิ่งกว่าชีวิตอีกนะ ท้าวสักกะ คิดว่ากันหบัณฑิตเมื่อจะรับพรก็ไม่รับพรที่อาศัยอามิตรอามิตรก็ ไอ กามนะ กามกิเลสหรือว่ากามวัตถุไม่เคยหวังไปได้พวกนั้น รับแต่พรที่อาศัยตบะกรรมความเพียรเผากิเลสเท่านั้นยิ่งเลื่อมใสมากขึ้น เมื่อจะประทานพรอื่นจึงบอกว่า ท่านพราหมณ์คำนั้นท่านกล่าวดีแล้วเป็นสุภาษิตอันสมควรข้าพเจ้าจะให้พรท่านตามแต่ใจท่านปรารถนาเถิด เมื่อจะแสดงธรรมนะ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่าข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่กว่าภูตทั้งปวงถ้าจะโปรดประทานพรแก่อาตมาภาพ อันนี้พรนี้สำคัญที่สุดขอใจหรือร่างกายของอาตมาภาพอย่าเข้าไปกระทบกระทั่งใครๆเพราะกรรมที่ข้าพเจ้ากระทำ ในการไหนๆเลยขอได้ทรงโปรดประทานพรนี้เถิด คือขอให้สิ้นกรรมที่เป็นอกุศลทั้งปวง นะไม่ให้ไปเบียดเบียน ใครคือตนเองหรือผู้อื่นได้เลย อธิบายว่า ขอใจใจก็คือมโนทวาร ทวารในประตูเปิดรับอารมณ์ จริงๆใจตัวจริงอ่ะมันรับอารมณ์ได้หมดอ่ะแต่ว่าอารมณ์ที่มันรับเฉพาะเลยก็คือ ธรรมารมณ์นะทางทวารใจอะไรบ้างอ่ะก็ที่มันพ้นจาก7อย่างอ่ะรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะนี่3อย่างธาตุดินธาตุไฟธาตุลมเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง แล้วก็นั่นแหละ ภาพหรือสี เสียงกลิ่นรส อีก4เป็น7ที่เหลือเป็นธรรมอารมณ์หมดเลย นะ คำว่าหรือร่างกายขอให้ใจหรือร่างกายร่างกายนี้ก็คือกายทวาร รวมวจีทวารด้วย คือถือเอาแล้วด้วยการถือเอาทวารเหล่านั้นเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าทวารที่ออกไป รับกรรมหรือทำกรรมทางกายวาจาใจ อันนี้ ก็หมายความว่าท่าน รวมทั้งหมดเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะ จงไม่มีทุจริตนั่นแหละ เพราะกรรมที่ข้าพเจ้ากระทำก็คืออย่าได้ไปกระทบกับใคร เพราะเหตุแห่ง อาตมาภาพ คำว่าเข้าไปกระทบกระทั่งได้แก่ พึงเป็นทวารอันบริสุทธิ์แล้ว บริสุทธิ์บทจดแล้วจากกรรมชั่วนะ มีอธิบายว่าท้าวสักกะขออย่าให้กรรมอันเป็นไปในทวารทั้งสาม นี้เข้าไปกระทบใครๆคือแก่ท้าวสักกะในการไหนๆเพราะเหตุแห่งอัตมภาพคือเพราะอาศัยอัตมภาพได้แก่เพราะความที่ แห่งอัตมภาพเป็นผู้ใคร่ต่อความพินาศคือขอกรรมที่เป็นไปในทวารทั้งสามนี้พึงเป็นธรรมชาติอันหลุดพ้นแล้วคือบริสุทธิ์แล้วจากอกุศลกรรมบททั้ง10ประการมีปาณาติบาตเป็นต้นนั้นเทียวพูดง่ายๆว่าขอเป็นพระอรหันต์ แต่ในที่นี้ก็ขอเป็นพระสัพพัญญูนั่นเองเพราะว่า พระอรหันต์เท่านั้นจึงจะไม่มีกรรม ทางกายวาจาใจที่เป็นอกุศลอีก เรียกว่า บริสุทธิ์หมดจดทั้งสามทวารเลย เป็นกิริยานะ ไม่เป็นกรรมด้วย พระมหาสัตว์เมื่อจะรับพรในฐานะทั้ง6ขอพร6อย่างได้รับเอาพรอันอาศัยเนกขัมมะ อาศัย การ ละกาม ออกบวชหรืออาศัยตบะความเพียรหรืออาศัย มรรคผลนิพพานนั่นแหละขอด้วยประการฉะนี้จึงอยู่พระโพธิสัตว์นั้นย่อมทราบว่า ขึ้นชื่อว่าสรีระ ร่างกายมีความเจ็บเป็นธรรมดามาด้วยกัน ไม่แยกกัน ท้าวสักกะไม่อาจที่จะทำสรีระนั้นให้มีความไม่เจ็บเป็นธรรมดาได้ อันหนึ่งความที่แห่งสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีตนอันบริสุทธิ์แล้วในทวารทั้งสาม อันท้าวสักกะไม่อาจจะทำให้เป็นนิสัยของตนได้เลย นี่ท้าวสักกะไม่สามารถจะไปบันดาลให้ใครต่อใครบริสุทธิ์ได้หรอกนะ ไม่สามารถให้ทำ เป็นที่พึ่งของตนได้เมื่อเป็นเช่นนั้นพระโพธิสัตว์ได้รับพรเหล่านั้นแล้วเพื่อแสดงธรรมแก่ท้าวสักกะ ท้าวสักกะ ก็ตอบแทนด้วยการบันดาลต้นไม้ให้มีผลหวานอร่อยนมัสการพระโพธิสัตว์และประคอง อัญชลีเหนือพระเศียรตรัสว่าท่านจงอยู่ที่นี้โดยปราศจากโรคเถิดแล้วเสด็จกลับไปยังวิมานของพระองค์พระโพธิสัตว์ก็ไม่ได้เสื่อมจากฌานเป็นผู้มีพรหมโลกไป ในที่เบื้องหน้าพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้แล้วมาแล้วตรัสว่าอานนท์ที่นี้เป็นภูมิประเทศ ที่เราเคยอยู่มาแล้วสถานที่บำเพ็ญบารมีของพระ โพธิสัตว์ที่น่า กราบไหว้น่าระลึกถึงน่าบูชา แล้วทรงประชุมชาดกว่าท้าวสักกะในขณะนั้นได้มาเป็นอนุรุทธะในบัดนี้ส่วนกันหบัณฑิตได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แหละกันหชาดกจบ ก็เป็นอันว่าพรอันยอดเยี่ยม6ประการ มีอะไรบ้าง ขออย่าให้มี ความโกรธนะอย่าให้มีโทสะ อย่าให้มีความโลภอย่าให้มีสิริหานี่4นะ แล้วก็ขออย่าให้มีโรคนะ แล้วก็ขออย่าได้มี อกุศลกรรมทางกายวาจาใจ ขอให้กายวาจาใจบริสุทธิ์เราก็ต้อง ทำบุญ เพื่อให้ได้พรเหล่านี้แก่ชีวิตของเรา บุญบารมี เป็นพรที่ดีที่สุดของทุกชีวิต ก็ขอให้ท่าน ได้รับ พรคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง และได้รับพรอันสูงสุดคือความสิ้นอาสวะกิเลส บรรลุอรหัตตมรรคอรหัตผลถึงพระนิพพานได้โดยพลันทุกท่านเทอญ อโรคยะปรมาโลคา สัตตุทีปรมังทนังวิสาสาปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขัง ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพาน นัตถิราคะสโมอัคคีนัตถิโดสะสโมกาลินัตถิขันธะสมาทุกขานัตถิสันติปรังสุขัง ไฟเสมอด้วยราคะไม่มีโทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์เสมอด้วยขันธ์ห้าไม่มี ความสุขเสมอด้วยความสงบกิเลสไม่มี อิชิตังปฏิตัง ตุมหังขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังนายัตระโพชาตปสานายัตระอินทรียสังวรา นายัตระสัพพะปฏินิสักขาโสถิงปัสสาภิปานินังภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันขอความคิดความดำริทั้งปวงจงสำเร็จเต็มที่เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีความจันไรทั้งปวงจงบำราศไปโรคทั้งปวงของท่านจงหายอันตรายอย่ามีแก่ท่านท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคล ผู้มีปกติกราบไหว้มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ เราไม่เห็นความสวัสดีของสัตว์ทั้งหลายนอกจากปัญญาตรัสรู้ความจริงตบะความเพียรเผากิเลสความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจและการสละคืนสิ่งทั้งปวงคือพระนิพพาน ขอสัพพมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านขอเหล่าเทพยดาจงรักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์ทั้งปวงขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อดังนี้เถิดสาธุสาธุสาธุ